แมวเหมียว เหมียวเหมียวมานั่งเล่น <laughs> โอ้ยเล่นอะไรกันนะ โอ้ยสองพี่น้องเล่นอะไรกันลูก นี่พี่น้องมาด้วยกันเลยนะลูกของแม่ลายเสือแม่ลายเสืออยู่นั่งอยู่นี่ด้วยโอ้ นี่ลูกของแม่ลายเสือ น้องสีสี สีสี หางกวักขวานฟ้าหน้าดำกับ ทอง หางยาวหายป่วยแล้วออกมาเล่นกันได้แล้ว แม่ลายเสือก็นั่งตรงนี้ <laughs> อยู่ด้วยกัน แม่ลูกนั่งอยู่ด้วยกันน่ารักจังเลย <laughs> เล่นกันดีๆลูกเล่นเบาๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ออกมาแข็งแรงเลยนะเล่นแรงเลย อ้าว เพื่อนสู้ไม่ไหวแล้วเพื่อนสู้ไม่ไหวแล้ว ไอ้น้องทองเป็นผู้ชายน้องสีสีเป็นผู้หญิง ทองหางยาวเป็นผู้ชาย เนาะ <laughs> ครับ <laughs> เล่นกันเล่นกันเล่นกันก็หลวงปู่ก็ จะมาทำงานตรงนี้ลูกทำงานอยู่ใกล้ๆลูกดีเลยนะ ตรงนี้มันมีหญ้าหนาม <laughs> หญ้าหนามขึ้นบริเวณนี้ครับ หญ้าหนามขึ้นบริเวณนี้ใช้เครื่องตัด ก็ไม่ได้ มันต่ำเนาะใบเหลืออยู่ตามพื้น ถ้าเราไว้งี้เดินไม่ได้เลยเดินก็ เดี๋ยวเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาหนามปักเท้าเนาะ หนามปักเท้าเดี๋ยวจะขุดออก ขุดออกน้องเหมียวก็จะได้วิ่งเล่นสบายหลวงปู่ก็จะเดินได้สบายขึ้นเนาะ ก็เป็น งานที่ต้องทำ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่อาศัย เนาะหญ้าหนามขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเราไม่เอาออกนี่เดี๋ยวมันจะโตยาวเลื้อยยาวไปเรื่อยเราก็ลำบากเราเนาะ เดี๋ยวก็จะใช้จอบขุดออก เยอะเลยเยอะเลยน้องเหมียวก็เล่นด้วยกันนี่แหละเนาะ เหมียวเล่นอยู่ใกล้ๆกันนี่ เห็นหญ้าหนาม เขาเรียกว่าต้นมายาลาบนะ มายาลาบเป็นพืชเป็นหนามนะ หนามมายาลาบหนามนะปัก นี่ ขุดออกก่อน เดี๋ยวค่อย ไปเก็บทีหลัง มีเยอะเลย มีเยอะเลย ถ้าเรา เอาออกแล้วก็วันหน้าก็ไม่มันก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว เพราะ มายาลาบนี้ขึ้นแล้ว ไม่ตายง่าย ตายยาก เราจะต้องเก็บต้องทำให้เรียบร้อย พื้นที่จะได้เดินสะดวกเนาะ นี่มันช่วยหลวงปู่ใช่ไหมลูก ช่วยหลวงปู่กันใช่ไหมในตรงนี้ก็มีเยอะๆเนี่ย ช่วยหลวงปู่เหรอมานี่มา ช่วยนี่ นี่เยอะแยะเลย หญ้าหนามหญ้าหนาม จริงๆเราเอาออกช้าไปหน่อยเนาะ ถ้าเอาตอนที่หน้าฝนนั้นออกง่ายกว่านี้ถอนขึ้นได้เลย ทีนี้ปล่อยไว้ยาวปล่อยไว้นานตอนนี้ดินแห้งดินแข็งแล้ว ถอนไม่ออกแล้วต้องขุดอย่างเงี้ย ขุดก็ไม่เข้าแล้วดินเนี้ยดินแข็ง ดินแข็งแล้วเนาะจะต้องค่อยๆขุดเอา เดี๋ยวใช้ <laughs> แซะดีกว่าเนาะ ใช้เสียมแซะดีกว่า ขุดไม่ค่อยเข้า ที่ไม่เข้าไม่ใช่อะไรหรอก ใช้อุปกรณ์ผิดประเภทอะ ใช้อุปกรณ์ผิดประเภท ผิดยังไงหรือ <laughs> อุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ได้อุปกรณ์สำหรับ มาถากหญ้าเนาะ เพราะอันนี้เป็นอุปกรณ์สำหรับ ผสมปูน <laughs> เป็นของ สำหรับคนปูนเทปูนงานช่างปูน เอามา ถากหญ้า มันก็เลยไม่เข้าเพราะดู ไม่มีคมแล้ว คมไม่มีแล้วหนาตึ๊บ ครับ ถ้าอุปกรณ์สำหรับถากหญ้าจะต้องคมมี บางกว่านี้นะ หญ้าก็ขึ้นนี่เป็นหญ้าหนาม หญ้าหนามเดี๋ยวใช้เสียมแซะแซะแซะนะ เสียมก็มีอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ใช้งานหลายที่หลายทางหลาย ใช้แล้ว เก็บไม่ถูกที่ก็หายากของหายาก ก็เลยกลายเป็นของหายากไปนะ ครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะ บางคนบางท่าน บางคนเห็นหลวงปู่ทำงาน ก็เป็นห่วงหลวงปู่เนาะ ทั้งลูกหลานญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายก็ พอหลวงปู่อายุก็มากแล้ว ทำไมทำงานอะไรมากมายเยอะแยะมากมายเนาะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เนาะ เพราะมันรกจริงๆ เรายิ่งปล่อยไว้ก็ยิ่งรก แล้วน้องๆ เหมียวก็ไม่ปลอดภัย <laughs> วิ่งไปวิ่งมาก็ไม่ปลอดภัยนะ ใครไปใครมาดูแล้วก็ไม่งาม เราดูเองแล้วก็ไม่งาม ถ้าไม่ทำเนาะไม่ได้ บางคนก็ว่าทำไมไม่ให้คนนู้นคนนี้มาช่วยมาทำ ต่างคนเขาต้องมีหน้าที่มีงานมีการทำของเขาเหมือนกันเนาะ ถ้าจะให้เขามา คนที่ว่างงานก็มี แต่เราก็ต้องจ้างเขาให้ค่าแรงเขา ถ้าเราไม่จ้างก็ไม่มีใครมา เขาก็ไปหารับจ้างที่อื่นทำ เพราะเขาต้องทำมาหากินเขาเหมือนกันเนาะ ดังนั้นก็ต้องทำเองตอนนี้ เพราะไม่มีปัจจัยในการที่จะจ้างเขา จ้างเขามาทำได้ในพื้นที่กว้างกว้างขวาง ต้องมีปัจจัย เราไม่เหมือนวัดอื่นๆ ที่เขามีศรัทธาญาติโยมอุปถัมภ์อุปัฏฐากมากพอ เขาก็ทำได้ ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้มีพระอาจารย์ธงชัยเข้ามาอยู่ร่วมด้วยอีกรูปหนึ่ง ก็ได้ช่วยแบ่งเบาไปทางนู้นได้มากพอสมควรนะ แต่สิ่งที่ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ คือใบไม้ เดี๋ยวก็ร่วงลงมาอีกแล้ว ใบไม้ทั้งหลายเนี่ย พอเข้าสู่หน้าแล้งก็จะต้องร่วงเต็มหมดเลย ร่วงมาทั้งหมด ใบไม้ที่อยู่บนต้นนี้ร่วงมาหมดนะ ก็จะเหลือกิ่ง แล้วก็จะผลิใบมาใหม่ ในฤดูต้นฤดูฝนครับ ครับ ครับ ที่นี้หลวงปู่ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวหลวงปู่จะทำงานตรงนี้เก็บกวาดตรงนี้ต่อไปนะ ยังไม่เรียบไม่เสร็จ เพราะมันใช้เวลาอีกนานอยู่ ต้องแซะแซะแซะหญ้าหนามนี้ออกนะครับ ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มีความห่วงใยหลวงปู่ และมีความเมตตาต่อน้องๆ เหมียวน้องไก่ ขออนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ แมวเหมียว เดี๋ยวมานั่งเล่นมา มาเนี่ยใครมาเลย แมวเหมียว เอาแมวเหมียว เอาแมวเหมียว มา มานี่ เอ้าใครมาก่อน ใครจะมาก่อน มาเลยมาเลยมาเลย ไม่เล่นใช่ไหมไม่เล่นใช่ไหม ไม่เล่นปูทำงานแล้วนะ มาเล่นไหมเล่นไหมเอ้ยเหมียวห่วงเล่นกันเองไม่เล่นกับปูแล้ว นี่มาก่อนเลยใครเอ่ยเพชรดำน้อย เพชรดำน้อยมาแล้ว เพชรดำน้อยตุ้มตุ้ย เพชรดำน้อยมาก่อนแล้ว เป็นไงว่า มีใครเล่นกับหลวงปู่หนูเล่นคนเดียวปู่ก็ได้ หนูเล่นกับหลวงปู่เอง มาเองมา นี่ นี่ น้องเล็ก เล็กสีสี เล็กสีสีมา นี่ อุ้ยน้ำหนาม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  เห็นยาหนามนี่ ผมต้องเก็บกวาดก่อนนะอุ้ย ยาหนามปากยาหนามปาก มาแล้วมาแล้วเอ็ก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  เนี่ยหลังเป็นเรื้อนเรื้อนเกลื่อนหลังเป็นผิวหนัง โรคผิวหนัง ใส่ยาแล้วยังไม่หายขึ้นดีขึ้นแล้ว ใส่ยาดีขึ้นแล้วโอ้คอก็เป็น <laughs> เด็กๆเล่นกันสุขสันต์สบายใจ ไปแล้วนะหลวงปู่ไปแล้วทำงานแล้ว ทำงานแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง